คุณผู้ชมเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ตื่นสายผ้าก็ต้องรีดข้าวก็ต้องกิน โอ้โห เพราะฉะนั้นนะครับผมมีเทคนิคพิเศษครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ เตารีดครับ โอ้โห เบรคฟาสต์แบบฟาสต์ๆนะครับผม
พนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้าน
โว้ยชิบหายแล้วโว้ยเหี้ยไม่ทันแล้วโอ้ยชิบหายแล้วไม่ทันแล้วเอ้าไม่ได้เสียบปลั๊กอีกชิบหายโอ้ โอ้ย ทำไมเขาไม่ผลิตแบบรูดซิปมาวะ โอ้ยโอ้ยข้าวก็หิว เอ้า สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการพนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้านเมนูอร่อยประหยัดง่ายใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านกับผมเชฟชานนท์เรืองศรีเดี๋ยวจะพาไปดูเมนูสุดว้าวกันครับผม คุณผู้ชมเคยเจอปัญหานี้ไหมครับตื่นสายผ้าก็ต้องรีดข้าวก็ต้องกินโอ้โหเพราะฉะนั้นนะครับผมมีเทคนิคพิเศษครับนั่นก็คือนี่เลยครับเตารีดครับผมใช้ทำอาหารเช้าแบบฟาสต์ครับผมหรือว่าเบรคฟาสต์นั่นเองโอ้โห และเมนูในวันนี้ก็คือเบรคฟาสต์แบบฟาสต์ครับผม ก่อนจะทำอาหารทุกครั้งนะครับอย่าลืมใส่ผ้ากันเปื้อนนะครับประกอบไปด้วยนะครับหนึ่งเลยเนยครับขนมปังครับไส้กรอก and เบคอนครับผมไข่ครับ แล้วก็อุปกรณ์ทำก็คือฟอยล์มีดและที่สำคัญขาดไม่ได้เตารีดครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการทำขนมปังทาเนยก่อนนะครับเราใช้มีดปาดได้เลยเพื่อความรวดเร็วนะฮะแล้วก็สะดวกนะครับเพื่ออรรถรสในการทานนะครับแนะนำให้ใช้เนยแท้เพราะว่าเนยแท้นะครับจะมีคุณประโยชน์มากกว่าเนยเทียมนะครับแล้วก็ในเรื่องของรสชาติแล้วก็กลิ่นเนี่ยเนยแท้กินขาดแน่นอนครับผมหลังจากนั้นนะครับเก็บอุปกรณ์ให้หมดเลยครับขนมปังเก็บไปเลยครับผมกางฟอยล์ครับผมฟอยล์นี่นะครับแนะนำว่าให้ใช้ด้านที่เงานะครับไว้ข้างนอกส่วนด้านขุ่นๆนะเอาไว้ข้างในนะฮะเพราะว่าด้านเงานะครับมีวัสดุที่ทนความร้อนได้ดีกว่าด้านขุ่นที่ไม่เงานะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับประกบขนมปังนะครับด้านเนยชนด้านเนยนะฮะหลังจากนั้นพับฟอยล์ได้เลยครับ ปรับความร้อนที่สูงสุดได้เลยครับหลังจากนั้นนาบไปครับเหมือนเรารีดผ้านั่นเอง รีดไปหรือจะวางทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้ สักแป๊บหนึ่งจนรู้สึกว่าเฮ้ยความร้อนแบบนี้แหละที่ต้องการวิธีการจะเช็คไงใช่ไหมฮะ เช็คแบบนี้เอานิ้วกดไปเพราะฉะนั้นนิ้วเราเนี่ยจะเป็นตัววัดความร้อนนะฮะ เมื่อได้ความร้อนแล้วก็ความสุกตามที่ต้องการแล้วนะครับกลับด้านของขนมปังครับนี่แบบนี้แล้วก็กดเขาหน่อย แล้วก็ทาบเวลาเท่าเดิมนะครับประมาณข้างละ2 นาทีครับผม กลิ่นเนยเริ่มตีขึ้นมาแล้วฮะที่จมูกเรียบร้อยครับขนมปังผมคิดว่าอันนี้น่าจะสุกกำลังดีแล้วก็กรอบกำลังดีครับผมในขั้นตอนถัดมานะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเบคอนนะครับกับไส้กรอก ขั้นตอนแรกครับเราจะมาห่อฟอยล์เป็นทรงกระทงสี่เหลี่ยมก่อนนะครับพูดง่ายๆว่าคือให้ตัวฟอยล์นะครับเป็นกระทะ โอเคเรียบร้อยนะครับนี่ครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นอารมณ์ประมาณนี้ในขั้นตอนถัดมานะครับเราจะเอาตัวเบคอนนะครับวางเป็นแนวยาวนะครับกับตัวกระทะของเราครับหงายเตารีดขึ้นมาแบบนี้ครับแล้วก็นำนี่นะครับกระทะของเราวางหน้าไปเลยครับแล้วก็กดเขาให้อยู่กับที่แบบนี้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตวางก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปบั้งตัวไส้กรอกกันต่อนะฮะเพื่อให้เขาสุกง่ายขึ้น นะครับ จะบั้งเป็นตัวเกลียว เป็นเกลียวๆแล้วกันนะฮะ โอเคครับเมื่อเบคอนของเราสุกแล้วนะครับแล้วก็เหลืองกรอบแล้วผมจะเอาออกมาก่อนนะครับ เห็นไหมครับน้ำมันของเบคอนเนี่ยนะครับเราสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ครับอาทิเช่น ย่างไส้กรอกต่อครับผม โอ้ย สีสันสวยงามมากนะครับโอเคครับเมื่อไส้กรอกของเรานะครับเหลืองสวยดีแล้วเอาลงไปวางเหมือนเดิมนะครับ และอีกหนึ่งเบรคฟาสต์แบบฟาดๆของเรานะครับที่ขาดไม่ได้เลยครับ ไข่ดาวครับผมในส่วนของไข่ดาวนะครับเราก็จะใช้น้ำมันของเบคอนเนี่ยทอดเขาด้วยนะครับ โอ้โหร้อนจัดเลยอะ เพื่อที่จะให้ไข่สุกเร็วนะครับผมจะเอาฟอยล์นะครับเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้ปิดข้างหน้าไปด้วยครับเพื่อให้ความร้อนมันระอุทั่วนะครับแล้วก็เร็วมากขึ้นนะครับ อ๋อโอ้โหเริ่มสุกแล้วนะครับ เราจะเอาออกมาไว้ที่เขียงนะฮะเพื่อหยุดความร้อนของเขาครับ อันนี้ต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงเอาตะหลิวนะฮะช้อนนะครับใต้ไข่นะครับผมรอบด้านเลยหมุนไป วางน้องลงไปเลยนะครับ โอ้โห เบรคฟาสต์แบบฟาดๆนะครับผมนี่นะครับแล้วก็นี่ครับขนมปังที่เราทำไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะฮะ เรียบมากเรียบกว่าผ้าที่ผมรีดอีกนะฮะข้างในก็ยังชุ่มเนยอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะแบ่ง ของเขานะครับออกเป็น2ชิ้นนะฮะเพื่อที่จะว่ากินกันแบบฟัดฟาดเรียบร้อยแล้วครับเมนูเบรคฟาสต์แบบฟัดฟาดครับผมโอ้โห ขอเหยาะซอสสักหน่อยหนึ่งนะฮะ หอมมาก เมื่อเห็นไข่ดาวสวยๆแบบนี้นะครับผมก็อดใจไม่ได้ที่จะกินกับข้าวสวยร้อนๆแบบไทยๆนะครับนี่ครับและข้าวที่เราใช้ในวันนี้นะครับพนมรุ้งข้าวหอม 100% ครับผม ข้าวหอมไทยคุณภาพเยี่ยมจากแหล่งเพาะปลูกที่ดีที่สุดในภาคกลางลักษณะข้าวสารมีสีขาวนวลและกลิ่นหอม เมื่อหุงสุกแล้วจะนุ่มอร่อยเนื่องจากเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงจึงให้ราคาที่ย่อมเยา ถือว่าเป็นข้าวที่อัดแน่นด้วยคุณภาพด้วยราคาที่สัมผัสได้อย่างแท้จริงมาครับเราจะไปกินนี่นะครับไข่ดาวนะครับกับข้าวสวยแบบไทยๆครับผม หลังจากที่ได้ลองทานนะครับ บอกได้เลยว่าโอ้โหเนื้อสัมผัสต่างๆ หรือรสชาตินะไม่ได้ต่างจากการทำจากกระทะเลยครับผมตัวเบคอนเนี่ยก็ยังกรอบอยู่ไข่ดาวก็สุกกำลังดี แล้วก็ พูดยังไงดีไส้กรอกก็หอมเหมือนไปเซียในกระทะมาเลยนะครับ จากการทำอาหารในวันนี้นะครับ พบว่าถ้าเราไม่มีกระทะไม่มีเตาแก๊สนะครับ เราสามารถใช้นี่เลยเตารีดนะครับเป็นผู้ช่วยในการทำอาหารเช้าในครั้งนี้ได้ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจข้าวพนมรุ้งด้วยนะครับ และกลับมาเจอกันในรายการพนมรุ้งเมนูสามัญประจำบ้าน เมนูอร่อยประหยัดง่าย ใครๆก็ทำกินเองได้ที่บ้านครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย